The MiMic โอเคครับทุกคนวันนี้ ผมมากับน้องอะไรไม่รู้ น้อง อี คิว ซังนั่นเองนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเลย โอ้ทำไมหลอนจากเกมนี้ โอ้ท่านผู้ชมครับหลอนมากเลยเกมนี้ ไม่ได้หลอนอะไรหรอกฮะ เกมมีไฟกระพริบและไฟกระโดดร่ม เฮ้ยเกมนี้ทำไมกราฟิกมันโอเคเลยนะ กด F โอ้ตะเกียงน่ารักอะไร น่ารักบ้าอะไรพี่ พี่ว่ามันน่ากลัวนะ กดชิปค้างแล้วทำไมล่ะ กันวิ่ง เออนี่แหละ ถ้าน้องเล่นเกมนี้ยาวๆพี่ก็เล่นด้วยนะแต่เนี่ยน้อง เล่นไม่พอทีไรก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเกมตลอดเลยอะไรประมาณเนี้ย เกม horror เลย หนูเล่นได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ติดอะไรวะ เออติดอะไร robot ติดขึ้นไปว้านั่นแหละเออ เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องหนีผีหรือว่าอะไรเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาทำการล่าท้าผี หลีที่ผ้าหลีที่ผ้าคือล่าท้าผีนะครับทุกคน โอ้ถ้า โอ้ทำไมตะเกียงน้องมันน่ากลัวอย่างเงี้ย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เราต้องหนีผีใช่ไหม ดนตรีมันน่ากลัวอะไรไม่รู้เนี่ยวังเวงอ่ะ โอ้ยโอ้ยเสียงอะไรวะดนตรีระทึก <laughs> เมื่อกี้นี่เจอผีใช่ไหม ฮะ วัตถุประสงค์ค้นหาอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยว กด E โอเคไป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  หนึ่งคืออะไรเหรอ F ตะเกียง กด G คืออะไรกด G คือวางไอเทมเหรอ อ่า ภารกิจวันนี้เรามาทำอะไรไม่รู้นะ มาทำอะไร มาทำอะไร มาทำอะไรถามจริง โอ้ยได้ยินเสียงหัวใจเต้นอ่ะ หัวใจใคร <coughs> เฮ้ยหัวใจใครวะ อ้าวอ้าวเฮ้ย ใครวะ กดยังไง หัวใจใครเต้นมะ ทำไมระทึกอย่างนี้อ่ะ เออ เกมผีอย่างนี้ทุกทีเลย เฮ้ย ทำไมน้ำมันขึ้นนะ เออ ไม่ใช่เนาะ นึกว่าน้ำมัน นึกว่าระดับน้ำมันเพิ่มขึ้น เอายังไงกดไม่ได้เหรอ ฮะ เปิดไม่ได้เหรอ <laughs> อ้าวยังไงยังไงยังไง น้องจำโค้ดได้ไหมเนี่ย พี่ไม่รู้ว่าโค้ดคืออะไร เออ ไม่ใช่ดิ พี่จำ ฮะ เอาอยู่ตรงไหนเหรอ เสียงมันน่ากลัวจังเลย เล่นได้กี่คนเนาะเกมนี้ น่าจะประมาณห้าหกคนปะ โอ้ยอะไรวะ แปดแปดแปด ครั้งแรกคือแปด แปดเจ็ดสี่ โอ้ยดนตรีระทึกขึ้นทุกทีอะน่ากลัวไว้ อ้าวโว้โว้โว้ ขนพี่ลุกนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อน แปด แปดเจ็ดสี่ เก้า แปดเจ็ดสี่เก้า ไป <laughs> วิ่งทีเดียว ถึงนี่เลย แปดเจ็ดสี่เก้า แล้วไงต่อทีนี้ อ๋อ แล้วเราจะไปไหนเนี่ย ผีตรงไหนไม่เห็นมีเลย มองไปรอบๆก็มีแต่กรอบอะไรไม่รู้ ตึนตึนตึนตุยตุยตุยเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วแล้ว โอ้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แล้วยังไงต่อทีนี้ ไหนไม่เห็นได้ดาบเลย อ๋อนี่ไงได้ละเบลด ไปไหนต่อ เอาละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวน้องไปไหนแล้วเร็วจังเลย ไหนผีอ่ะอ๋อนี่เหรอ ผีอะไรอ่ะ <laughs> มา โอ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรเสียงอะไร มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไหนต่อ เอาโดดได้ยังไงเหรอ จบแล้วเหรอ โอ้โห นี่มันโซ่นี่หว่า สเต็ปไก่ใช่ไหม โว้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  โอ้ยทำไมน่ากลัวจังเลยเกมนี้ อะไรนะ อะไรเหรอข้างบนอ่ะ โอ้ยเสียงอะไรวะ เอาทำไมพี่ปีนไม่ได้เอาปีนแล้วปีนแล้ว <laughs> เกมนี้ ปีนได้ทุกสารพัดเกม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องปีนไปไหนอะพี่พี่ตกแล้วตอนนี้ ไปไปไปเราขึ้นมาต่อครับ เอาละท่านผู้ชมตอนนี้ผมปีนขึ้นมาข้างบนแล้วน่ากลัวมากเลยผีเสื้อนี่หยิบได้ไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่ขึ้นบนไม่ได้ เอาตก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  เอา เสียงใครร้องวะ โอ้โห อยู่เร็วๆดิด again โอ้โหตอนนี้ดูเลือดพี่ น่ากลัวอย่างเงี้ยอะ ทำไมน่ากลัวอย่างเงี้ย แล้วไปทางไหนต่อเนี่ย ไปต่อไปต่อ หาของใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรน่ากลัวจังเลย อุ้ย เอาละไปต่อไปต่อโอ้ ดูซิข้างในนี้มีอะไรบ้าง โอ้ยมีอะไรเนี่ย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 นี่อะไร ว่ามาเลยครับผมไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดอะไรไหม ไปทางไหน อะไรเนี่ย โอ้จะไปก็ไม่บอกพี่เลยนะ โอ้ย เจออะไรวะกี้นี้ เมื่อกี้โดนผีหลอก แต่พี่ไม่ตกใจนะแบบมันมาแป๊บเดียวมันก็หายไปเลย เอ้า ใครเคาะประตูอ่ะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ผีไล่โอ้เรียบร้อยอ่า โอ้ เอาแล้วเอาแล้วพี่มาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ เอาให้พี่ไปตัวล่อเอาได้ นั่นไงนั่นไงผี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  อะไรนะ ใช่ใช่ใช่ <laughs> มาห้องพระมาห้องพระมาห้องพระ <laughs> กลัวใช่ไหมล่ะ ฮะ ไปต่อดิไปต่อดิไปต่อดิ เราเหมือนอยู่ในร่างเด็กเลยนะ เราเหมือนอยู่ในร่างเด็กอะตัวเล็กๆยังไงไม่รู้ดูเราดิ ไอพี่เป็นตัวล่ออีกแล้วเหรอฮะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาแล้ว <laughs> ตายไหมตายไหม ฮะ ว้าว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  ผีมันไล่พี่ผีมันไล่พี่พี่ <laughs> โอ้ยทำไมเสียงหลอนอย่างเงี้ยเออ ปลอดภัยทุกทีอะ น้องก็พูดอย่างนี้ตลอดนะ อ่าน้องตายใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้นี้ อ๋ออีกแล้วเหรอ อ๋อมาดิมาดิมาดิไม่กลัววิ่งวิ่งหนีอะ แยกกันแยกกัน ไม่เห็นเลยอะ ไม่เห็นกระดิ่งเลยอะ โอ้ยเรียบร้อย แม่งเอ้ย มันจับหักคอแล้วเนี่ย <laughs>
พี่ต้องไปจุดนั้น จากวิญญาณ ไปดิ
อ๋อ สรุปคือเราต้องไป อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พี่ไปจับวิญญาณเหรอ
ไม่พี่เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวพี่จะรอให้
ยังวิ่ง
ไปเลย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  ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เรียบร้อย คุณเป็นฆาตกรอ้าวจริงเหรอ
เย้ เรารอด
เอาเราเป็นฆาตกรเหรอมันบอกว่าคุณเป็นฆาตกร ไปทางไหนไปทางไหน
เราเพศเรียน
โอเค The MiMic โอ้โหย
พี่พี่พี่มาดูนี่เร็ว
เดี๋ยวยังไม่จบเหรอ นี่ยังไม่จบเหรอ อ่ะอันนี้ใครอ่ะอันนี้ใคร
พี่มาเร็ว
เมื่อกี้นี่ใครเหรอไอคนที่ตายเมื่อกี้นี่ใช่ไหม ผีตัวใหม่ใช่ไหม เอา เอาแล้วสิผีผีเยอะอะไรขนาดนี้
พี่พี่เพิ่งทำมาเสร็จสี่คน เองแล้ว
โอ้เอาเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วอท พี่วอทเทเตอร์
โอ้ยบอสแมงมุมเหรอโอ้ย แม่งน่ากลัวชิบหายเลย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนว่าไม่โดน
โอ้ดูตีระทึกชิบหายเลยอะเออดูดิ
แต่พี่ ตกก็ ตกก็เลยก็
โอ้แมงมุม โอ้โห ตะขาบเหรอ ว้าว พี่โดนแล้วอะ โอ้โห มีกี่บอสกันแน่เนี่ยเกมนี้ฮะ ลงไปจุดจุดไฟให้ทัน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  โอ้มาแล้วมาแล้ว เอ้า เดี๋ยว
พี่มา
เฮ้ยงงอ่ะ พี่มาตรงโคมไฟก็ยังโดนเอาเหรอ พี่โดนไปหลายรอบแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ไม่รู้น้องอยู่ไหนนะ โว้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  โอ้ เสาแดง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  ว้ายโดนแล้วเนี่ยพี่โดนแล้ว อืม เสาแดงอยู่ไหนวะเสาแดงเสาแดงเสาแดงแสลงหัวใจ ไหนวะ
พี่ก่อนพี่
โอ้ยน่ากลัวเออ รุ้นว่ามันจะมา มันจะมาเมื่อไหร่ พี่ยังไม่เจอเสาแดง นี่มันปีศาจนี่นะมันไม่ใช่ผีแล้ว
ไอพี่ไอพี่มัน
แมลงฉลุยตุ้ยตุยใช่ไหม
ไอพี่มันก็เป็นอะไร อะไรไก่ตู้พี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่เวลา ต่อที่พี่
ฮะ สลับไปเรื่อยๆใช่ไหม
พี่พี่ใช้อะไร พี่ตึกต่อพี่พี่ผมเจอผมเจอแรก
เออพี่ก็เจอเหมือนกันแต่ว่าพี่โดนมันจับอีกแล้วเมื่อกี้เนี่ย จับไปลากแดกแล้วอะเออ
ไอพี่
โอ้ย
โอ้ยได้แล้วได้ไหม
พี่หาเสาไม่เจอเลย
เอ้ย
จริงเหรอ เดี๋ยวพี่หาเสาก่อนพี่หาเสาก่อน ยังเลยพี่ยังไม่เห็นอะไรเลย
เอ๊ะ
ตอนนี้เสาเป็นสีเขียวแล้ว เฮ้ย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 ตันเหรอตันเหรอ
ไปเช็คตรงกะโหลก
ทำไมล่ะ พี่ขึ้นมาหมดแล้วตอนนี้ ว้ายเกือบโดนมัน จับไป ทำเป็นมื้อเย็นแล้วสิ
พี่พี่ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
เอ๊ะ
พี่จะรู้ไหมเนี่ยว่าต้องไปทางไหนเนี่ย โอ้เสียงเสียงมันเคลื่อนไหวอะโคตรแรงอะ ไปทางไหนดีตอนนี้
พี่พี่ มาแล้ว พี่มองบนอ่ะ
โอ้ พี่ผูกแขนคอตายเหรอ จริงเหรอ
พี่มาเร็ว
นี่เหรอ
เย้ จบแล้ว
<laughs> อ่าโอเคในที่สุดก็จบไปแล้ว <laughs> ไม่ยากเหมือนกันนะเกมนี้ โอเคเอาละครับทุกคนก็จบไปแล้วกับเกม The MiMic เนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้งั้นเราไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับทุกคน